วันนี้สามีเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับการเซ็ตผมมาแนะนำสำหรับคนที่มีผมหยิกหรือว่าคนที่เพิ่งไปดัดผม มาดูกันสิว่าระหว่างการใช้หวีจับลอนช่วยในการเซ็ตผมแบบนี้ หรือการใช้มือขยำในการเซ็ตผม มาดูซิว่าการเซ็ตผมแบบไหนจะทำให้ผมของคุณอยู่ทรงนานเป็นลอนสวยตลอดทั้งวัน สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนพบกันอีกครั้งกับสาวิตรีและช่อง Let's be Curly ซึ่งเป็นช่องทางที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาผมสำหรับคนผมหยิกและคนผมดัดโดยเฉพาะ ตอนนี้สาก็สระผมเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็แบ่งผมออกเป็น2ข้างแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะดูว่าข้างไหนเนี่ยมันจะเป็นลอนมากกว่ากัน ก่อนที่สาจะใช้หวีจับลอนนะคะ ในการเซ็ตผมเนี่ยสาก็จะมาใช้ตัวครีมจับลอนก่อนนะคะ ครีมจับลอนที่สาจะใช้วันนี้ก็จะเป็นของ Lush Brand นะคะ ตัวนี้นะคะสาจะชอบใช้มากๆเลย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่วิดีโอนี้นะคะ วิธีการใช้ แล้วก็จะตามด้วยตัว Leave-in Conditioner นะคะ ตัวนี้ของ shea moistures ตบท้ายด้วยเจลนะคะ ตัวเจลตัวนี้จะไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ไม่ทำให้ผมแข็งด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นเจลของ Giovanni นะคะ สาก็จะใช้ 3 ตัวนี้ในการเซ็ตผมนะคะ เราก็จะมาเริ่มกันด้วยตัว Leave-in Conditioner ก่อน แล้วก็ตามด้วยตัวครีมจับลอนนะคะ จะใช้แค่1ปั๊ม จะใส่ผลิตภัณฑ์เหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะคะ ด้านที่สาจะใช้มือในการเซ็ตผมนะคะ สาจะใส่ตัวเจลไปเลยตอนนี้ สาจะใช้ข้างนี้นะ เป็นการใช้มือในการจับลอนนะคะ หรือว่าใช้มือในการเซ็ตผมนั่นเอง ก็จะใช้มือขยำขยำเกาะผมขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ขยำขยำโอเค ส่วนข้างนี้นะคะ สาจะใช้หวีจับลอน สาก็จะใช้หวีก่อน แล้วค่อยใส่ตัวเจลทีหลัง เวลาใช้หวีจับลอนนะคะ ก็ม้วนเข้ามาแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็ค่อยรีดผม เห็นไหมมันก็จะเป็นลอนแบบนี้ ถ้าคุณอยากได้ลอนใหญ่นะคะ ก็แบ่ง section ออกเป็น section ใหญ่ๆ ถ้าอยากได้ลอนเล็ก ก็แบ่ง section เป็น section เล็กๆ ถ้าคุณอยากได้ลอนเล็กเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ โอเคช่อสุดท้ายแล้ว ช่อสุดท้ายสำหรับด้านหน้า นี่ ให้ดูนะตอนนี้ก่อนนะ ข้างนี้จะเป็นการใช้หวีจับลอนนะคะ นี่นะคะ ส่วนข้างนี้เป็นการใช้มือขยำ จะสังเกตได้เลยว่าข้างนี้เนี่ยมันจะเป็นลอนแบบมันไม่เป็นระเบียบนะคะ เห็นลอนไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่ แต่ข้างนี้จะเป็นลอนแบบสวยกว่า แล้วสายก็จะตบท้ายด้วย ตัวเจล ตัวนี้นะคะ ค่อยๆขยำ ใส่เจลเนี่ยเพื่อที่จะให้ผมเนี่ยเป็นลอนสวยนานขึ้นนะคะ และเจลตัวนี้ที่สาใช้อย่างที่บอกไปตอนแรกคือมันจะไม่เหนียวเนอะหนะ โอเค นี่ ส่วนผมด้านหน้าของสาเนี่ยมันจะไม่ค่อยเป็นลอนสักเท่าไหร่นะคะ สาจะใช้วิธีการ ใช้นิ้วมือ ในการม้วนผมแบบนี้นะคะ เฉพาะในส่วนที่ผมมันไม่ค่อยเป็นลอนนะคะ ผมในส่วนด้านหน้าของสาเนี่ยมันจะไม่ค่อยเป็นลอนสักเท่าไหร่ ใช้นิ้วมือช่วยเอา จะประมาณนี้ นี่คือฝั่งที่ใช้มือขยำ แล้วตรงด้านหน้านี้สาก็ใช้นิ้วมือช่วย ด้านในนี้ด้วย สำหรับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีปัญหาแบบผมตรงช่อข้างด้านในนะคะ ก็ไม่ค่อยจะเป็นลอนสักเท่าไหร่เนี่ย ก็แนะนำให้ใช้นิ้วมือช่วยในการจับลอนด้วยนะ มันจะทำให้ผมเนี่ยเป็นลอน มากขึ้น แบบนี้ ผมด้านหน้าตรงนี้นะคะ สาจะแบ่งให้มันเป็นช่อเล็กๆ สาชอบให้ด้านหน้ามันเป็นช่อเล็กๆนะคะ ถ้าคุณชอบลอนใหญ่ก็ทิ้งไว้แบบนี้เลยนะ แต่ถ้าชอบลอนเล็กนะคะ อยากจะแบ่งช่อเนี่ยก็แบ่งณขณะที่ผมยังเปียกอยู่นะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าแบ่งตอนที่ผมแห้งแล้วล่ะ มันจะทำให้ผมเนี่ยชี้ฟูนะคะ อันนี้ก็คือเสร็จขั้นตอนการเซ็ตผมแล้วนะคะ ที่เห็นผมสาเป็นขาวๆแบบนี้นะปรับกล้องให้ดูเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่อยู่ในเส้นผม สาเป็นคนที่ผมแห้งมากนะคะ สาต้องใช้ผลิตภัณฑ์เยอะนิดนึง ถ้าคุณผมไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่ต้องใช้เยอะขนาดสานะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวสาจะปล่อยให้ผมแห้งธรรมชาตินะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่ผมแห้งเนี่ยผมของสาจะออกมาเป็นยังไงบ้าง แต่ณตอนนี้นะคะ ณตอนนี้เลยที่ผมยังไม่แห้งนะ ก็จะให้ดู ช่อนี้นะคะ ข้างนี้ เป็นข้างที่ใช้มือขยำ ส่วนข้างนี้ เป็นข้างที่ใช้หวีจับลอน จะเห็นความแตกต่างเลย เห็นไหมลอนมันจะแบบเป็นเกลียวสวยมาก ข้างนี้มันก็จะแบบเป็นลอนเซอร์ๆหน่อย ถ้าเพื่อนๆแบบชอบลอนเซอร์ๆก็ใช้แค่มือขยำเอา แล้วตอนนี้สาก็เซ็ตผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าหลังจากที่ผมสาแห้งแล้วเนี่ย ผมจะออกมาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาเจอกันตอนที่ผมแห้งจ้ะ แล้วตอนนี้นะคะ ผมของสาก็แห้งประมาณสัก 90% แล้วนะคะ เดี๋ยวสาจะให้ดูผลลัพธ์กันแบบใกล้ๆเลย ข้างนี้นะคะ เป็นข้างที่สาไม่ได้ใช้หวีจับลอนนะคะ ก็จะเห็นว่ามันจะเป็น คลื่นๆนะคะ มันก็เป็นลอนๆอยู่ แต่ว่าลอนมันจะเป็นแบบฝอยๆเนาะ มันไม่ค่อยเกาะตัวกันเท่าไหร่ ส่วนตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นส่วนที่สาใช้มือนะคะ ใช้นิ้วในการม้วนนะคะ มันก็จะเป็นลอนมากกว่า ข้างนี้ ข้างนี้เป็นข้างที่สาใช้หวีจับลอนนะคะ นี่ก็จะสังเกตว่ามันจะเป็นลอน มากกว่าเนาะจับลอนมากกว่า เห็นไหม ข้างนี้มันก็จะแบบฟูฟู ฟูฟูกว่านะคะ เพราะว่าผมด้านในของสาเนี่ยมันจะไม่เป็นลอนเลยอะ่ะ จะพยายามให้เพื่อนๆได้เห็นแบบชัดๆเนี่ยนะคะ ผมข้างในของสาเนี่ยมันจะไม่เป็นลอนเลย ถ้าสาไม่ใช้หวีจับลอนหรือไม่ใช้มือในการม้วนเนี่ยมันก็จะเป็นลอนไม่สวยนะ มันจะเป็นแบบฟูๆแบบนี้ อันนี้คือผมยังไม่แห้ง 100% นะคะ ประมาณสัก 90% นะ นี่เป็นข้างที่ ใช้หวีจับลอนนะคะ มันก็จะแบบไม่ค่อยฟูเกาะตัวกันเป็นลอน สวยกว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยนะคะ ว่าอยากให้ผมของคุณเนี่ยออกมาเป็นแบบไหนสำหรับสานะคะ ส่วนตัวสาชอบใช้หวีจับลอนมากกว่า เพราะว่าผมของสาเนี่ยส่วนด้านในเนี่ยอย่างที่บอกคือมันจะไม่ค่อยเป็นลอนเท่าไหร่นะคะ ถ้าสาไม่ใช้หวีจับลอนเนี่ยมันก็จะแบบฟูๆเป็นฝอยๆแบบนี้ แต่พอสาใช้หวีจับลอนแล้วลอนมันก็จะจับตัวกันสวย แบบนี้นะคะ โดยส่วนตัวสาชอบหวีจับลอนมากกว่า อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ว่าจะชอบแบบไหน ถ้าคนไหนชอบแบบเซอร์ๆนะคะ ก็ใช้มือขยำเอา มันก็จะแบบเป็นฟูๆเซอร์ๆ ถ้าคนไหนชอบให้ผมเป็นลอนนะคะ สวยก็แนะนำให้ใช้หวีจับลอนเหมือนอย่างสานะคะ ถ้าคุณมีข้อสงสัยในการดูแลเส้นผม หรืออยากให้สาแนะนำผลิตภัณฑ์สำหรับคนผมหยิกหรือคนผมดัดก็เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ Facebook Fanpage เปลี่ยนผมหยิกเสียให้เป็นลอนสวยบายสาสารออยู่นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของสามาถึงตอนนี้ ถ้านี่เป็นครั้งแรกที่คุณเพิ่งเปิดมาเจอช่องของสาอย่าลืมคลิก subscribe เป็นกำลังใจให้คนผมหยิกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย